เฮ้ย map นี้น่าสนใจดี สนามขาย ว้าว นี่มันคือ map อะไรกันเนี่ย ประมาณแบบให้เราเปิดกล่องเหรอ ให้เรา unbox กล่องแล้วมันจะมีของอะไรต่างๆนานาอย่างเงี้ยเหรอครับ เอาเป็นว่าเข้าไปเล่นเลยแล้วกัน โอเคครับ เข้ามาแล้วหน้าตาก็เป็นประมาณนี้ <laughs> ดูหน้าผมสิทำหน้าโง่ๆนะครับ เดี๋ยวเราลองเข้าไปเปิดกล่องดูแล้วกัน กด E เพื่อคว้า แล้วให้เราคว้าไปไหน ข้างนอกเหรอ โอเคเอาวางตรงนี้ก่อน แล้วลองลองเปิดกล่องดูดิ โอเค เปิดแล้ว ได้อะไรอะอะไรอะหายากด้วยเหรอ ขายได้สามสิบห้าเหรียญ บอนไซป่า อุ้ย เออ เราต้องทำไงต่อครับป้าย เออขาย item ทั้งหมดที่นี่ เปิดกล่องทั้งหมด ขาย item ทั้งหมด อันนี้เหรอ ไม่ใช่ เออเขาบอกว่าให้มาตรงนี้คว้า มันคือป้ายอะไรครับเนี่ย สนามขายเวทมนต์ในทุกกล่อง เออ ให้เราไปไหน ให้เราวางตรงนี้เหรออ้าวไม่ใช่ ถังขยะ เอ้า ไปกดไว้ถังขยะเฉยเลย อันนี้อะไรครับเนี่ย อยู่ดีๆก็มาส่ง อะไรอ่ะ อ๋อ มันมีพัสดุมาส่ง เอ้ย คุณอยากได้เหรอครับ นี่คือผีสิงเหรอ เป็นคนซื่อสัตย์เหรอ อะไรคุณเนี่ย พูดอะไรครับ เปิดต่อว่าเราจะได้อะไรครับ เฮ้ย ตา หายากขายได้ร้อยสิบห้าเหรียญเลยเหรอ มีใครสนใจบ้างไหมครับ มันขายยังไงไม่รู้ ว้าว นั่นคือสิ่งลึกลับรุ่นจำกัดหรือเปล่า เออ ผมไม่รู้ว่าผมต้องทำไงหรือว่าเอาไว้ไว้ตรงนี้เหรอ แล้วมันกดขายไงอะแล้วกล่องก็มาเรื่อยๆ อ่ะกดเปิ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 ด นี่ได้อะไร ลำโพงสี่เหรียญธรรมดา เราซื้อป้ายกลับมาแล้วครับ วางลงเพื่อเพิ่มอัตราการเกิดของ เอ็น พี ซี เอ่อกด E เพื่อวาง โอเค อ๋อ โอเคครับ เราสามารถตั้งไว้แบบนี้ได้ ถังขยะของเด็กคนหนึ่งกลายเป็นของเล่นของเด็กคนอื่น ก็คืออารมณ์ประมาณว่าถ้าของเล่นเราอ่ะมันเป็นขยะสำหรับเราใช่ไหมเราจะไปทิ้งเงี้ย มันอาจจะเป็นของที่ดีหรือว่าเป็นของเล่นที่ดีสำหรับเด็กคนอื่นก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะเอาอะไรไปทิ้งอ่ะให้คิดดีๆก่อนว่า เอ๊ะ เราควรเอาไปให้คนอื่นดีไหม เพราะว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับคนอื่นก็ได้นะครับ เฮ้ย คนนี้ใส่ชุดทองว่ะ เฮ้ย คนนี้น่าจะเป็นมหาเศรษฐีแน่เลย สวัสดีครับ สนใจซื้อของของผมหรือเปล่า เฮ้ยสวนสิ่งที่ฉันจะเสียใจที่ซื้ออยู่ไหนก็คืออะไรวะ เฮ้ย เอาหายตัวไปเลย เฮ้ย ของมาส่งอีกแล้วครับ ตอนนี้มันบอกว่าให้ผมไปที่คอมพิวเตอร์ เปิดคอมพิวเตอร์ กล่อง แล้วก็ซื้อกล่อง โอเคของคุณจะมาถึงพร้อมกับรถบรรทุกจัดส่ง นี่ไง มาถึงแล้ว เปิดเลย โอเค เราได้อะไร จอทีวี จอธรรมดา ยี่สิบห้า เหรียญ โอเคคว้าแล้วก็เก็บของ อันนี้รถจักรยานธรรมดา สิบสอง เหรียญ แล้วเราจะไปขายยังไงอ่ะ แล้วเราก็เอาไว้ตรงนี้ใช่ไหม ก็คือว่าสมมติถ้าแบบมันสนใจก็คือมันจะซื้อไปเองใช่ไหมครับ ชุดทองมาแล้ว สนใจไหมครับ ใส่ชื่อราคาของคุณ เว้นแต่จะมีราคามากกว่า ห้า ดอลลาร์โหมัน หนึ่งร้อยสิบห้า เหรียญเลยนะครับ คุณไม่สนใจเหรอ มีพัสดุมาส่งอีกแล้วอะเปิดแล้วกัน เดี๋ยวๆๆโอเคได้อะไร ค้อนธรรมดา โอเคครับ เอาวางตรงนี้ เดี๋ยวผมขอที่ผมเก็บไว้เอาออกมาก่อนนะครับบอนไซหายาก จอภาพ โอเค ไอ้พวกนี้เอาไว้ก่อน โอเคครับ เฮ้ย ถ้าฉันไม่ซื้อสิ่งนี้ หินสัตว์เลี้ยงของฉันจะเศร้า ใช่ ถ้าคุณไม่ซื้อตอนนี้คุณจะเศร้าเอ้ย คุณซื้อไปแล้ว ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณมากครับ ผมขายไปได้ราคา หนึ่งร้อยสิบห้า เหรียญ โอ้โห ฉันคิดว่ามันเพิ่งกระพริบ ไม่ใช่ ฉันออกไปแล้ว อะไรวะ มันแปลได้เยี่ยมมาก แล้วก็ออกไปจริงด้วย โอเค เราจอมาวางขายตรงนี้ครับผมสำหรับใครที่บ้านยังไม่มีจอมอนิเตอร์นะผมสามารถ เอ้ย มีคนซื้อขวานไป ขอบคุณมากครับ เอาใหม่นะครับสำหรับบ้านใครที่ยังไม่มีจอมอนิเตอร์นะครับผมก็สามารถมาซื้อที่ผมได้นะครับผมจอมอนิเตอร์ ยี่สิบห้า เหรียญนะครับเป็นจอ แอล อี ดี วี ซี ดี ดี วี ดี นะครับผม เค เอฟ ซี สามารถซื้อไปใส่กับคอมของท่านได้ที่บ้านเลยนะครับผมตอนนี้มืดแล้วยังมีลูกค้า มาดูของอยู่นะครับสนใจจอหรือเปล่าครับคุณนี่เป็นจอ แอล ซี ดี ดี วี ดี วี ซี ดี เลยนะครับผมเป็นจอรุ่นใหม่ล่าสัตว์เลยนะครับอ้าวไม่สนใจเหรอครับของมาส่งแล้วแกะกล่องกันครับ เฮ้ยอันนี้เป็นไรอะลูกโป่งธรรมดาขายได้หกเหรียญอ่าใครสนใจลูกโป่งซื้อไปให้ลูกหลานได้นะครับผมหกเหรียญหกเหรียญนะครับลูกโป่งสีแดงจอจี้นะครับผมวางไว้ก่อนโอเคแล้วทำไมจอไปตรงนั้นอ่ะเออเดี๋ยวเดี๋ยวผมวางจอดีก่อนนะอ้าวมีคนซื้อจอไปแล้วขอบคุณมากครับผมไว้ใช้บริการใหม่เลยครับอะไรอ่ะฉันคิดว่ามันเพิ่งกระพริบไม่ใช่ฉันออกไปแล้วเออออกไปออกไปไหนก็ไปค่ะซื้อแล้วก็ไปไหนก็ไปสนใจบอนไซเปล่าครับบอนไซของเราน่ารักเลยครับผมกระดุกกระดิกได้ตอนกลางคืนนะครับมันอาจจะเป็นเพื่อนของคุณก็ได้นะครับสนใจเปล่าครับถ้าสนใจก็ซื้อเลยครับผมตอนนี้ผมลดราคาให้เลยยี่สิบห้าเหรียญครับไม่ซื้อช่วยอุดหนุนผมหน่อยนะครับนะ อ้าวไม่สนใจซะด้วยเดินหนีไปแล้วเอ้ยเฮ้ย สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับชายชุดดำครับสนใจซื้อบอนไซจากผมไหมครับเฮ้ยขอบคุณมากครับชายชุดดำโอ้ยคุณเป็นคนที่ดีมากขอเป็นวันที่ดีนะครับวันนี้ไอเทมนี้เสพความรู้สึกของฉันอะไรวะถึงแม้เราจะคุยกันไม่รู้เรื่องก็ขอบคุณมากมากครับเหลือแต่ลูกโป่งนะครับใครอยากซื้อลูกโป่งไปให้ลูกให้หลานเล่นนะครับผมก็สามารถซื้อลูกโป่งที่ผมได้เลยนะครับเฮ้ยบล็อกมาส่งแล้วดูสิเฮ้ยกล่องใหญ่กว่าเดิมว่ะเดี๋ยวเราลองตัดดูตึ๊ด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  ได้อะไรอ่ะโอ้โหปาร์ตี้บอลลูนลูกโป่งเพิ่มเติมแค่สีฟ้าแล้วก็มีหมวกข้างบนไม่ธรรมดาซะด้วยนะยี่สิบห้าเอ้ยสิบห้าเหรียญอ่ะวางตรงนี้เฮ้ยลูกค้ามา สนใจเอ้าโอ้โหไม่พูดพร่ำทำเพลงก็กดซื้อไปเลยครับสองอันซะด้วยขอบคุณมากครับลูกค้าคุณเป็นคนที่ดีนะครับผมฉันไม่สามารถอธิบายได้แต่ฉันรักมันเหรอคุณรักอะไรเหรอครับเอาแต่ว่าเรามีของที่เก็บไว้อยู่สองอันใช่ไหมเราเอาปรากฏเลยใช่ครับตอนนี้เรามีแค่นี้เราก็เอาขายขายไปครับนี่ครับล้อจักรยานธรรมดาครับผมกับลำโพงธรรมดาครับผมบ้านใครไม่มีลำโพงเปิดตอนสงกรานต์นะผมลำโพงนี่ผมแนะนำเลยนะครับผม แอล จี บี อาร์ จี บี นะครับผมก็นี่ล้อจักรยานเหลี่ยมนะครับผมสำหรับคนเหลี่ยมๆนะครับผมเอาไปได้เลยนะครับผมเรามาตัดกล่องต่อเลยครับผม unboxing ครับ unboxing ฮึบได้อะไรอ่ะอุ้ยเครื่องตัดหญ้าแบบไม่ธรรมดาซะด้วยโอเคครับเราวางตรงนี้เผื่อใครอยากได้เครื่องตัดหญ้าไปตัดหญ้าที่บ้านครับเพราะหญ้ารกรุงรังเกินไปนะครับเฮ้ยสนใจล้อจักรยานธรรมดาสำหรับคนเหลี่ยมๆไหมครับนี่เป็นผีสิงเหรอผีสิงบ้านคุณสิอันนี้มันล้อจักรยานสำหรับคนเหลี่ยมๆครับสนใจล้อจักรยานสำหรับคนเหลี่ยมๆไหมครับถ้าสนใจก็ซื้อไปได้เลยนะครับอ้าวถ้าคุณไม่ใช่คนเหลี่ยมคุณก็อย่าซื้อไปนะครับผมแนะนำสำหรับคนเหลี่ยมเท่านั้นนะครับสนใจไหมครับคุณเดินกลับมารอบที่สองแล้วนะคุณสนใจซื้อเปล่าใครบางคนกำลังทำสิ่งนี้ด้วยความกดและกาวผมไม่ได้กดอะไรเลยนะผมแค่อ้าวเฮ้ยวันนี้ขายไม่ดีเลยอะเช้าแล้วนะเนี่ยเฮ้ยสนใจเครื่องตัดหญ้าเหรอครับคุณชายชุดดำ Men in Black ไอเทมนั้นกำลังเรียกชื่อฉันคุณได้ยินมันไหมใช่มันกำลังเรียกชื่อคุณตอนนี้อ่าคุณคุณคิดถูกแล้วได้ซื้อมันไปเพราะมันมันกำลังเรียกชื่อคุณอยู่ขอบคุณมากๆครับผมคุณ Men in Black ตอนนี้เราเหลือแต่ลำโพงกับล้อเหลี่ยมมันขายไม่ออกอะครับเฮ้ยขายออกแล้วใครซื้อไปอะขอบคุณมากครับโอเคเรา unboxing ก่อนครับชึบชึบชึบอะไรอะอะไรวะเอออะไรอะท่อนไม้ธรรมดานี่แหละนะใช่ไหมเอาไปเผื่อมีคนอยากได้หนึ่งเหรียญเองเฮ้ย ขอบคุณครับผมรถจักรยานสำหรับคนเหลี่ยมแสดงว่าคุณเป็นคนเหลี่ยมผมเพื่อนคบไม่ได้ไปเลยครับผมไปไหนก็ไปขอบคุณมากครับตอนนี้เหลือแค่ท่อนไม้เฮ้ย เฮ้ยคุณมหาเศรษฐีคุณจะมาซื้อท่อนไม้กับผมใช่ไหมและคุณจะวางเงินให้ผมหนึ่งร้อยล้านใช่ไหมอ้าวแค่หนึ่งเหรียญเองเหรอโอ้โหแต่งตัวซะดูดีเลยอะขี้งกจังวะเดี๋ยวเราเดินไปเยี่ยมเพื่อนได้ดีกว่าครับไปดูว่าเขาขายอะไรกันบ้างบ้านนี้ไม่มีอะไรเลยเจ้าของบ้านไม่อยู่ด้วยบ้านนู้นอะบ้านฝั่งนู้นเหมือนจะมีของขายครับเฮ้ยเจ้าของบ้านอยู่อยู่อยู่เฮ้ยเราสามารถซื้อได้เราสามารถซื้อได้ใช่ไหม ไม่ได้ไม่ได้ครับไม่ได้ อุ้ยเขาขายดัมเบลเหรออุ้ยดัมเบลยี่สิบเหรียญบาเบลบาเบลไม่ใช่ดัมเบลตุ๊กตา teddy bear แปลกๆสิบสามเหรียญรถพัสดุมาแล้วแต่มาส่งบ้านใครไม่รู้ส่งบ้านนี้เปล่า เฮ้ยโอ้มันไปจอดบ้านผมแล้วครับเดี๋ยวค่อยไปเปิดแล้วกันผมขอไปดูบ้านนี้ก่อนโหบ้านนี้มังกรเลยเหรออุ้ยโอ้โหป้ายอะไรติดเต็มเลยเนี่ยโหโอ้โห กิฟฟินเท่าไหร่วะหนึ่งล้านหนึ่งล้านเหรียญเลยเหรอโอ้นี่อะไรอะจ็อกกี้ไก่ ฮะ จ็อกกี้ไก่เหรอหนึ่งหมื่นสองพันเหรียญโอ้โหไอ้นี่ตัวใหญ่มันมันน่าจะเป็นแบบสิบล้านเหรียญแต่อันเนี้ยตัวเล็กหนึ่งล้านเหรียญอุ้ยวัดกันที่ขนาดไม่ได้นะครับกิฟฟินหายากกว่าเหรออันนี้มังกรเลยนะอันนี้จ็อกกี้ขี่ไก่เหรอไม่ใช่มั้งมันชื่อว่ามังกรนะเออแล้วจ็อกกี้อยู่ไหนอะไอ้นี่อ๋อไอ้นี่จ็อกกี้ขี่ไก่ตรงนี้อ๋อไปดูผิดไหนดูมังกรดิมังกรห้าหมื่นยังสู้กิฟฟินไม่ได้โอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมสะดุดตากับตรงนี้โอ้โหโอ้โหน้องเป็ดเท่าไหร่สามร้อยสี่สิบห้าเหรียญเองเหรอโอ้ยโอ้โหตำนานตำนานตำนานทั้งนั้นเลยตัวแต่ละตัวไม่เกินห้าร้อยเหรียญนะครับโอ้ยนี่เจ้าของบ้านได้เลยอ่ะอุ้ยเขาทำไงอ่ะถึงจะมีไอ้พวกนี้ออกมาหรือว่าเราต้องเล่นนานๆเหรอเดี๋ยวเราลงลงที่บ้านนี่ครับว่ามีอะไรมาส่งบ้างแล้วเหมือนจะมีสองกล่องหรือว่ากล่องเดียวไม่รู้นะครับลองเปิดดูชึบชึบชึบโอเคแล้วสองกล่องชึบชึบชึบไอ้น้องอะไรอ่ะบาร์ทองคำเหรออุ้ยทองคำเลยเหรอเอาเอาวางไปใครอยากได้ก็ผมจะวางตรงนี้นะครับใครอยากซื้อทองที่ผมก็ซื้อได้นะครับกระรอกกระรอกแบบไม่ธรรมดาสิบเหรียญโอเคนะครับบ้านใครไม่มีกระรอกนะครับผมสามารถซื้อที่ผมได้นะครับกับทองคำนะผมสามารถซื้อไปให้แฟนหรือว่าคุณแฟนได้นะครับสนใจก็เลขเข้ามาครับเลขเข้ามาเลขเข้ามาเลยนะครับเฮ้ยเหมือนจะมีคนสนใจแล้วครับสนใจทองเหรอครับผมทองแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะผมสามารถซื้อไปให้คุณแฟนได้นะครับผมคุณเหลี่ยม อ่าขอบคุณมากผมขอบคุณที่อุดหนุนครับไว้เจอกันใหม่นะครับโอกาสหน้าตอนนี้เหลือแต่เอ่อน้องกระรอกของเรานั่นเองครับผมทำไมหน้าเหมือนคาปิบาร่าเลยวะเหลือแต่น้องกระรอกแล้วครับผมใครสนใจน้องกระรอกบ้างก็สามารถซื้อไปได้เลยนะครับผมน้องกระรอกนะครับผมน้องกระรอกนะครับผมไม่มีใครสนใจเลยเหรอ อ่าใครซื้อไปวะเออขอบคุณมากครับตอนนี้เราก็ทำรายได้ประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบเหรียญแล้วนะครับไม่ใช่ใช่ไหมเจ็ดร้อยห้าเหรียญเฮ้ยอ้าวกล่องมาส่งแล้วเฮ้ยกล่องม่วงว่ะไปดูดิอะไรเอ่ย เครื่องปิ้งขนมปังธรรมดาขายได้สองเหรียญก็ถือว่าเป็นตังครับผมอย่าทุกๆเงินน้อยครับผมอย่าคอยวาสนานะผมมีอะไรก็ขายๆไปนะครับผม มีรถขายรถมีบ้านขายบ้านนะครับผมสวัสดีครับสนใจเครื่องปิ้งขนมปังไหมครับสามารถปิ้งให้ภรรยาคุณกินได้นะครับไม่ถึงห้าเหรียญครับสิ่งนี้ดูดีในคอลเลคชันฉันเอ่อมองไม่เห็นของฉันอะไรวะเออคุณมันเป็นเอ่อยี่ห้อดีเลยนะครับสามารถซื้อไปปิ้งขนมปังได้เอาป่ะเฮ้ยคุณชุดดำครับคุณชุดดำสนใจป่ะครับสามารถซื้อได้นะครับไม่ไม่ไม่เออขอบคุณมากครับผมคุณชุดดำโอ้โหคุณเป็นลูกค้าประจำผมใช่ไหมฮะนี่คืออะไรทำไมมันมีกลิ่นเหมือนเท้าไม่ใช่ละคุณกวนตีนนะปะเนี่ยคุณกวนตีนผมปะเนี่ยเอ้ยเห็นว่าเป็นลูกค้าประจำนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับคุณชุดดำพัดลมของเราเป่าเย็นสบายแน่นอนครับไม่รู้ว่าคืออะไรแต่ฉันต้องการมันอ้าวมันคือพัดลมครับผมสามารถเป่าเอ่อขนอ้าวอ้าวไม่ฟังผมอธิบายให้จบกันเหรอครับอ้าวมีคนซื้อไปแล้วเฮ้ยขอบคุณมากครับเฮ้ยมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วของมาแล้วของอะไรเอ่ยกล่องใหญ่ด้วยหนึ่งสองสามชิปไอ้ยะโอ้โหโครงกระดูกธรรมดาธรรมดาอ่ะ ใครอยากซื้อไปตั้งโชว์ที่บ้านก็ซื้อไปได้นะครับโครงกระดูกธรรมดายี่สิบสองเหรียญครับซื้อไปตั้งโชว์ที่บ้านได้นะครับผมไปเป็นอนาโตมีวาดรูปได้สนใจไหมครับโครงกระดูก อ่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ยกล่องกล่องเฮ้ยกล่องสีฟ้าเรืองแสงโครงกระดูกช่างมันก่อนมาเรามาลุ้นกันครับว่าข้างในมันจะเป็นอะไรชับ ชับ ชับ เฮ้โอ้โหทองคำร้อยสี่สิบห้าเหรียญ เฮ้ยอ่ะใครสนใจทองคำไหมครับอุ้ยคุณมหาเศรษฐีคุณสนใจแบบเออเจ้าโครงกระดูกไปอยู่ที่บ้านเป็นเพื่อนไหมครับมีเจ้าโครงกระดูกเออ โอ้ยขอบคุณมากครับผมขอบคุณที่ซื้อโครงกระดูกไปครับ เฮ้ยกล่องใหญ่ด้วย หนึ่งสองสามทึบอะไรเอ่ย พัดลมอีกแล้วเหรออ่ะเราก็เอาไปวางอ่ะ มีใครสนใจซื้อพัดลมของผมไหมครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเขามาทำอะไรตรงนี้ชายชุดดำสองคนเฮ้ยเขาจะมาลบความทรงจำผมหรือเปล่าบอกว่าจะไม่นะบ้านหลังนู้นมียูนิคอร์นด้วยเดี๋ยวผมไปดูยูนิคอร์นดิมันเท่าไหร่ ยูนิคอร์นเท่าไหร่อ่ะยูนิคอร์นสามพันห้าโอ้โหสามพันห้าเหรียญเองเหรออ่ะเหมือนที่บ้านผมจะมีกล่องมาส่งแล้วครับทุกคน ตัดก่อนดีกว่าฮึบชึบชึบ อ่ะอะไรอ่ะหินมีความสุขโอ้โหเอาครับ ใครอยากได้หินมีความสุขไปไว้ที่บ้านจะได้มีความสุขนะครับเชิญเล่นเข้ามาเลยครับผมตรงนี้นะครับตรงนี้มี ฮึบอ่ะ อ่ะมีคนซื้อไปแล้วครับขอบคุณมากครับผมไม่รู้เป็นใครแต่ขอบคุณมากเฮ้ยมีกล่องแดงมาส่งให้เราครับไหนลองเปิดดูดิ ชึบชึบชึบ โอ้ยอะไรอ่ะอุ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยมันคือตัวอะไร skinwalker เหรอแปลกใหม่ซะด้วยเจ็ดร้อยห้าสิบเหรียญโอเคครับผมถ้าผมขายตัวนี้ได้ผมปิดคลิปทันทีเราไปวางดีกว่าวางข้างหน้าเลยชึบมีใครสนใจเอา skinwalker ไปเล่นเป็นเพื่อนที่บ้านไหมครับรับรองว่าน้องไม่ดุแน่เลยครับสามารถเอาน้องไปเล่นกับหมาที่บ้านได้นะครับน้องไม่กัดครับสนใจไหมครับ อ่ะมีคนซื้อไปแล้วขอบคุณมากครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับไว้เจอกันในคลิปหน้าอยากให้ผมเล่นเกมอะไรหรือว่า map อะไรคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผมบ๊ายบาย